สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Yexayaeaja Channel นะคะ เอ่อเห็นจะมีข่าวเกี่ยวกับการขอกรีนการ์ดล็อตโต้นะคะของ เอ่อ สหรัฐอเมริกานะคะ Diversity Immigrant Visa นะคะก็มีมาเรื่อยๆทุกปีนะคะ ปีนี้ก็จะเริ่มประมาณวันที่ให้ลงทะเบียนได้ประมาณวันที่ ห้า ตุลาคมนะคะ เห็นข่าวเห็นในเว็บไซต์ก็บอกมาประมาณนี้นะคะ ก็มีคนสนใจนะคะ แล้วก็อยากจะรู้ว่าข้อมูลกรีนการ์ดล็อตโต้เนี่ยมันเป็นแบบไหนก็เลยมาเปิดหาข้อมูลดูนะคะ ว่าเขาจะเป็นแบบวีซ่า ตามรัฐบัญญัติคนเข้าเมืองของกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกา เพื่อกระจายจำนวนประชากรผู้อพยพให้มากขึ้น โครงการนี้เป็นที่สนใจของคนทั่วโลกนะคะ โดยในหนึ่งปีจะมีผู้สมัครประมาณ สิบ ล้านคนนะคะ แต่ได้คัดเลือกประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน คนนะคะ ต่อปี ก็ทั้งทั้งทั้งทั่วโลกค่ะจะ ลงสมัครกันเยอะนะคะ แล้วเขาก็จะสุ่มเอาแล้วก็สอบสัมภาษณ์นะคะ ว่าคุณต้องการจะย้ายไปอยู่ประเทศเขาแบบ เอ่อไปอยู่ติดไปตั้งถิ่นฐานถาวรไปทำงานไปอะไรแบบนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูข้อมูลรายละเอียดกันนะคะ ว่าเขาต้องการอะไรบ้างนะคะ ส่วนใหญ่ผู้ที่จะไปนะคะ ไปขอกรีนการ์ดนะคะ หรือว่ากรีนการ์ดลอตเตอรี่นี่ก็คือจะต้องสมัครผ่านเว็บไซต์ แล้วก็เช็คสถานะ แล้วก็ประกาศผลออนไลน์ทุกขั้นตอนนะคะ ก่อนไปจะต้องมีพาสปอร์ตที่ยังมีอายุอยู่นะคะ หากอายุยังไม่ถึงเกณฑ์นะคะ ต้องมีหลักฐานการทำงานประกอบอาชีพที่กระทรวงแรงงานสหรัฐกำหนด หากมีคู่สมรสหรือมีบุตรต้องอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีนะคะ ถึงจะไปด้วยได้นะคะ บุตรนะคะ บุตร ส่วนการไปนะคะ แสดงหลักฐานต่างๆ แล้วก็ถ้าถูกคัดเลือกก็จะสอบสัมภาษณ์นะคะ แล้วก็มีหลักฐานแสดงว่า คุณสามารถเลี้ยงดูตัวเองได้ แล้วก็มีผู้สนับสนุนที่ อยู่สหรัฐอเมริกานะคะ เป็นผู้รับรองว่าคุณไปอยู่ที่นู่นแล้วจะมีคน รับรองคุณทางด้านการเงินนะคะ ตอนที่คุณจะไปว่าคุณสามารถดูแลตัวเองได้นะคะ ก็คุณสมบัติเบื้องต้นจะต้องอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะคะ จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาปีที่ หก หรือเทียบเท่า กรณีระดับการศึกษาต่ำกว่ามัธยมศึกษาปีที่ หก จะต้องมีประสบการณ์ทำงาน สอง ปีถึง ห้า ปี ที่ผ่านมาในสายงานที่เข้าเกณฑ์นะคะ ก็จะมีบอกว่าสายงานอะไรบ้างนะคะ ก็ต้องเข้าไปเช็คในเว็บไซต์อีกทีหนึ่งเหมือนกันนะคะ ก็เดี๋ยวเอาข้อมูลแปะเอาไว้ให้นะคะ ไม่จำเป็นต้องมีวีซ่าอเมริกานะคะ แต่ว่าต้องมีพาสปอร์ตที่เหลืออายุไม่ต่ำกว่า หก เดือนนะคะ ไม่เป็นโรคติดต่อร้ายแรง แล้วก็ไม่มีประวัติอาชญากรร้ายแรงนะคะ ขั้นตอนการสมัครกรีนการ์ดนะคะ จะต้องสมัครออนไลน์อย่างเดียวนะคะ กรอกข้อมูลเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เข้าไปที่เว็บไซต์ Immigration Through the Diversity Lottery นะคะ เดี๋ยวแปะลิงก์เอาไว้ให้นะคะท่านผู้ชม ใครที่สนใจก็ลองไปเปิดดูนะคะ ในส่วนของแบบฟอร์มการสมัครนะคะ ก็จะให้กรอกเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ก็จะมีชื่อสกุลเพศ วันเดือนปีเกิด เมืองที่เกิด ประเทศที่เกิด ข้อมูลตามพาสปอร์ตนะคะ เบอร์โทรศัพท์ อีเมล ระดับการศึกษาสูงสุดที่ได้รับ สถานะการสมรสนะคะ จำนวนบุตรนะคะ การได้กรีนการ์ดนะคะ จะมาจากวิธีการสุ่มเลือกนะคะ ถือว่าเป็นใบเบิกทางเริ่มต้นให้แก่ผู้ที่ต้องการจะไปใช้ชีวิตในอเมริกา เพื่อขอสัญชาติอเมริกันในอนาคตนะคะ ผู้สมัครที่คาดหวังว่าตัวเองจะได้รับการคัดเลือกนะคะ ควรเตรียมเอกสารเพื่ออัปโหลด ขึ้นทางเว็บไซต์นะคะ พร้อมถึงตรวจสอบสถานะการสมัครของตนเองผ่าน ดับเบิลยู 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 ของสำนักงานโดยตรงนะคะ อย่าหลงเชื่อผู้ที่แอบอ้างว่าจะให้สิทธิ์ได้นะคะ เพราะว่าไม่มีนะคะ จะต้องผ่านการคัดเลือกของระบบสหรัฐอเมริกา ก็คือทุกคนต้องทำตามขั้นตอนในเว็บไซต์ทุกอย่างและกรอกข้อมูลภาษาอังกฤษ ถ้าใครกรอกผิดก็คือถือว่าตัดสิทธิ์ไปเลยนะคะท่านผู้ชมก็คุณจะศึกษาข้อมูลในการกรอกเอกสารให้เรียบร้อยก่อนที่จะส่งเอกสารผ่านทางออนไลน์นะคะเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวถ้าว่าได้ ได้เว็บนะคะ แล้วก็จะลองกรอกดูนะคะ เพื่อนๆว่าเราจะมีสิทธิ์กรอก เอกสารผ่านไหมนะคะ เดี๋ยวจะได้เอาแบบฟอร์มมาให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่ากรอกแล้วเป็นแบบไหนนะคะ แต่ว่าตอนนี้เขายังไม่เปิดระบบให้ลงไปลงทะเบียนนะคะ แต่ว่าก็เราเข้าไปดูข้อมูลคร่าวๆในเบื้องต้นสำหรับผู้ที่เคยกรอกเอกสารมาแล้ว แล้วก็ยื่นไปแล้ว ส่วนใหญ่จะ การผ่านมันก็คือค่อนข้างยากนะคะ ที่สำคัญคือคนที่จะรับรองเราที่จะไปอยู่ที่นู่นนะคะ ต้องมี เอกสารจากทางนู้นมาด้วยประกอบกันตอนที่เราไปยื่นสัมภาษณ์ ที่ สถานทูตนะคะ ถ้าเรามีข้อมูลแน่นๆ มีเอกสารครบๆ เราก็มีสิทธิ์ที่จะถูกสุ่มเข้าไปเลือกเป็นได้กรีนการ์ดไปนะคะ ก็เคยดูในข้อมูลของบางคนนะคะที่ได้นะคะ ก็คือเขาเคยเรียนอยู่ที่นู่น เขาอยู่ที่นู่นมาสักพักหนึ่ง แล้วเขาก็มายื่นขอกรีนการ์ดนะคะ เพราะว่าเขาได้เรียนที่นู่น แล้วก็มีญาติพี่น้องหรือว่ามีครอบครัวที่นู่นก็มายื่น แล้วก็มีโอกาสได้ ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้นนะคะ คนที่แบบ ยังไม่มีใครเลย จะไปตัวเปล่าเล่าเปลือย จะไปอยู่ยังไง อะไรยังไง พักที่ไหน ก็อาจจะยากนิดนึงนะคะ แต่ถ้าคุณมีการมีงานทำ มีเอกสารผ่านจากที่ทำงานว่า เออ จะไปทำงาน ที่อเมริกาอยู่แล้ว อย่างเงี้ย โอกาสได้ก็คงจะมีค่ะ แต่ก็แล้วแต่บุคคลนะคะ เพราะว่าทางสถานทูตเป็นผู้ตัดสิน เราก็ไม่สามารถบอกอะไรได้ เพียงแค่เรา เออ เขาให้โอกาสในการยื่นวีซ่ากรีนการ์ดแบบ ฟรีๆนะคะ โดยที่เราไม่ต้อง เอ่อ ไปขอ วีซ่าแบบที่ขอกันอยู่ปัจจุบันนะคะ นอกจากจะแต่งงานแล้วถึงจะย้ายไปได้นะคะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์สำหรับผู้ชมทุกท่านนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ Yexayaeaja Channel นำคลิปดีๆมีสาระมาฝากเพื่อนๆต่อไปด้วยนะคะ ส่วนลิงก์สมัครแบบฟอร์มนะคะ เดี๋ยวจะใส่ไว้ในคอมเมนต์นะคะ ใครที่สนใจสามารถเข้าไปดาวน์โหลดลิงก์แล้วก็ไปกรอกเอกสารได้นะคะ เริ่มกรอกข้อมูลได้ตั้งแต่วันที่ ห้า หรือ หก ตุลาคมนี้นะคะ สมัครจนถึงวันถึงเดือนพฤศจิกายนประมาณวันที่ แปด ที่ เก้า ค่ะ ก็รีบๆกันนะคะ แล้วก็หาเอกสารให้ครบนะคะ